ทุกกลัวตายหมดกูบอกเจอกูลูกนี้
โอเคฮัลโหลครับสวัสดีครับ
ครับ
อ่ะเอาอะไรรูปหนึ่งต้องบอกว่าน้ำเงินลวดเลยนะครับ ช่วงต้นๆเป็นไงบ้างช่วงต้นเรามั่นใจมากเลยนะ
ก็มั่นใจครับแต่เขาก็มาดีครับเขาก็แข็งแรงครับ
อืม เพราะเหมือนจริงๆเขาก็ยังไม่ตั้งใจเดินเขาเพิ่งเดินยกนี้แหละ
ใช่ครับใช่ครับก็เก่งครับเขาก็เก่งครับต้องยอมรับครับ
เออแต่ อืม เพราะตอนแรกเราก็เขาพยายามเดินมาเราก็ดูจะดีกว่าหนึ่งสองสามแต่ว่าพอเขามาเดินยกนี้ก็เหมือน
ใช่ครับ
เหมือนเขาก็เริ่มเอาแล้วอ่ะยกเนี้ย
เขาเขาเขาเดินช้าไปครับ
อ่าเขาเดินช้าไปนะครับแล้วเราก็ใส่เลยลูกนั้น
ครับ
จังๆเป็นไงฟอร์มการชกเราสามไฟหลังช่วงหลังๆเป็นไงบ้าง
ก็ ยังยังยังไม่ดีเท่าที่ควรนะเพราะว่ายังยังอืดๆอยู่ครับไฟนี้ยัง ต้องปรับปรุงอีกเยอะครับ
ครับผมโอเคฝาก เอฟ ซี แฟนคลับติดตามหน่อย
ก็ฝาก เอฟ ซี แฟนคลับด้วยครับก็จะทำให้เต็มที่ทุกไฟครับ
ครับผม
ก็รอติดตามผลงานด้วยครับ
ครับผมอยากขอบคุณใครบ้างไฟนี้
อะไรนะครับ
อ่ะ เอาเลยเอาเลย นี่ฮะ มวยจบแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูทางนู้นกันบ้างนะไปดูฝั่งคาเจบ้ากันหน่อยครับ
ผมก็ขวดทีเดียวเลย
ก็บรรยากาศนะครับประมาณนี้ครับ
ไว้นะครับในวันเสาร์ที่สามเมษายนนะครับเริ่มแข่งขันเวลา ยี่สิบนาฬิกาสิบห้านาทีเหมือนเดิมครับคู่เอกนะครับก็ตัวสยามมวยที่เชียงใหม่จะใส่กับสลา ที่เป็นประเดิมสีเสื้อที่เป็นไฟแรกของสลานะครับ
ก็ไม่ผมว่าเดินเดินช้าเลยครับอย่างอย่างที่อย่างที่อย่างที่เขาบอกครับเดินเดินช้าไปครับ เดินช้านะครับมาโดนยกนี้ก็ก็หนักเลยครับ
กับแสนสิบหนึ่งคนหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์นะครับแล้วก็มวยหัวด้วยก็มวยหญิงมวยคู่
อืม
ที่เหมือนเดิมครับมวยในสัปดาห์หน้านะครับมวยไทยสยามไฟในวันเสาร์ที่สามเมษายนนะครับ ติดตามได้ครับติดตามได้นะ
เดี๋ยวนั่งรถไปหาที่นั่นก็ได้
แฟนเพจนะครับแล้วก็ยูทูบ channel
เตะ
สดแล้วก็
รู้แล้วเดี๋ยวนั่งรถไปที่
ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ
เดี๋ยวโทรไปประมาณ สี่ห้าทีอยู่ตรงนี้อยู่
มีถ่ายทอดสดอยู่นะปกติถ่ายทอดสดที่ YouTube เวอร์สยามครับแล้วก็ มวยสดครับมีสองที่นะครับ
Estão lutando mais alto nível que isso aqui. Não estão lutando no portuário, estão lutando mais na, na brincadeira. O maluco aqui é sério, é
ก็อย่างว่าแล้วรู้สึกจะเดินช้าๆหน่อยยกหนึ่งยกสองยังไม่ยังไม่เร่งครับผมพอยกพอพอมาเร่งก็โดนเนี่ยฮะ พอมาเร่งแล้วมันโดนนะครับอ่า
Pegou inteiro, pegou inteiro. Você tentou dar jogo, mas você tomou e não tomou.
Eu nem, nem entendi nada, eu tô aqui agora, então.
Ah, tomou inteiro, tomou inteiro. Pegou o cotovelo inteiro.
อ่ะคุยด้วยหน่อยแล้วกันเป็นยังไงจริงๆเราวางแผนไว้ยังไงรู้สึกเดินช้ากว่าปกติ
ครับ วันนี้เดินช้าครับวันนี้เดินช้าครับมันคิดคิดมาก
เออ คิดเอาเราก็เราก็วางแผนไว้ในใจเหมือนกันก็
ไม่เราคิดว่าแต่ยกที่เริ่มเริ่มเดินแต่โดนซอกมัน
แค่นั้นแหละแค่นั้นเลยเพราะว่าจริงๆผมผม
ใช่ โดนซอกไม่ได้ พูดไม่พูดพูดไม่ได้โดนซอก
ก็ไม่ไปถามคู่ต่อสู้มาแล้วเหมือนกัน
ชอบเลย มาเขามาดีครับครับเขามาดีครับ
ผมไปผมไปถามแล้วเขาบอกว่าเอาจริงๆในช่วงช่วงแรกๆนี่ก็ไม่ได้อะไรเท่าไหร่เพราะว่าก็เหมือนกับเขาก็คิดว่าเราจะเดินยกสามด้วยซ้ำเขาก็บอกว่าเฮ้ยตอนเราเดินเขาก็รู้สึกเก่งๆแล้วนะ
ใช่ ใช่
เพราะว่าออกมาเตะมาต่อยมันหนักแล้วเราเริ่มเล่นลูกหนักแล้ว
ใช่ ใช่
อ่าเขาก็คือถ้าไม่ได้ศอกก็ก็ไม่รู้จะยังไงเหมือนกันเพียงแค่เขามองว่าเราเดินช้าอันนี้คือสำหรับเขานะ
ครับ ใช่วันนี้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 เดินช้าครับวันนี้ยอม
อ่าเพราะเรื่องลงเรื่องแรงนี่ผมก็ส่วนตัวหลายๆคนคิดว่าเออใครจะว่ามีอยู่แล้วเพียงแค่อาจจะเดินช้าไปหน่อย
ใช่เดี๋ยวนี้มัน
สาเหตุคืออะไร
เราเดินช้าในวันนี้ครับมัน มาไฟนาเราต้องทำมาดีกว่าไฟนี้ครับ
อืม
ทำอะไรไม่ได้เดี๋ยวนี้โดนแล้วครับ
ถือว่ายังยังไม่รู้อะไรกันด้วยซ้ำเพราะว่าเพิ่งจะเริ่มกันเมื่อกี้
ใช่ใช่ใช่
อ่า
มันโดนศอกเต็มเต็มด้วยครับมัน ทำอะไรไม่ได้ไม่เคยโดนน็อกอย่างนี้โดนน็อกครั้งแรกในชีวิตเขาครับ
ครั้งแรกเลย โอ้น่าเสียดายครับ
สวัสดีครับพี่เดีโอครับ